เป็นคุณแม่ full time อยู่กับลูก 24 ชั่วโมง มีไหมที่รู้สึกผิด แน่นอนมันมีใช่ไหมคะ แล้วเราก็รู้สึกว่ามันมีความรู้สึกเนี้ยติดตัวเราไป เวลาที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะจะเคลียร์ตัวเองง่ายๆ โดยการที่ฟังร่างกายตัวเองค่ะ ว่าร่างกายกำลังบอกอะไรเราค่ะ บางทีเราอาจจะรู้สึกปวดที่บ่านะคะ ปวดที่เท้า ให้เราดูร่างกายของเราค่ะ แล้วก็ดูแลร่างกายของเราให้ดีค่ะ เพื่อ release หรือเอาความรู้สึกผิดอะค่ะออกจากร่างกายเราค่ะ เพราะคุณแม่รู้สึกแบบไหนอะค่ะ เราจะส่งความรู้สึกแบบนั้นนะคะให้กับลูกของเราได้ด้วย ไม่มีแม่คนไหนอยากจะส่งความรู้สึกผิดให้กับลูกใช่ไหมคะ จอยก็เป็นคนหนึ่งที่รู้สึกแบบนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ วิธีนี้ลองดูแลร่างกายตัวเองนะคะ แล้วเจ็บตรงไหนนะคะ ลองคอมเมนต์มาบอกกัน แล้วหลังจากที่รู้แล้วว่าร่างกายเราเจ็บตรงไหนอะค่ะ ลองดูแลเขาด้วยความใจดีนะคะ อ่อนโยน แล้วก็ต้องบอกตัวเองด้วยค่ะว่าเฮ้ยเราผิดพลาดได้นะ วันนี้เราผิดพลาดได้ แล้วเราจะเรียนรู้ความผิดพลาดของเราวันนี้ เพื่อทำให้พรุ่งนี้ดีขึ้น แล้วเราก็จะเป็นแม่ที่ EnjoyMoment ไปกับลูกในทุกๆวันค่ะ EnjoyMoment ไปด้วยกันนะคะ